อิงอิงตอกกลับลั่นอยากพูดเรื่องจริงบ้าง หลังธัญญ่าสัมภาษณ์เดือด จากปมร้อนดราม่าระหว่างดาราสาวอย่างธัญญ่า ธัญญาเรศ เองตระกูลเมียหลวงลวงสังหาร กับอิงอิง อิงณภัสร์หลังดาราสาวครับออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ของน้องอิงอิงกับเป๊กสัญชัย โดยระบุว่าเด็กอยู่ไม่เป็น และมาวุ่นวายกับน้องลียาลูกสาวนั้น จนทำให้เธอที่เคยเตือนก่อนหน้านี้หลายครั้ง ไม่สามารถอยู่เฉยได้ และต้องออกมาปกป้องลูกด้วยวิธีของเธอ ล่าสุดนะครับก็พบแฮชแท็กของอิงอิงขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้ง โดยพบว่า account ingnapat ซึ่งระบุว่าเป็นของอิงอิง อิงณภัสร์เคลื่อนไหวมาตั้งแต่ปี 2018 และมีการโพสต์รูปของอิงอิงพร้อมข้อความที่ใช้แทนตัวเองว่าอิงอิง โดยทวิตเตอร์ดังกล่าวนะครับได้ทวิตข้อความว่าอายุเยอะมาดน่าเชื่อถือ ไม่ได้แปลว่าจะพูดความจริง เฮ้อ อ่านข่าวแล้วอยากพูดเรื่องจริงบ้างจัง แต่ขออยู่เงียบๆก่อน ทางนี้ทีมข่าวบางสำนักนะครับได้พยายามติดต่อไปยังอิงอิง อิงณภัสร์เพื่อสอบถามว่าเป็นทวิตเตอร์ของเจ้าตัวจริงหรือไม่ และเรื่องจริงที่อยากจะพูดนั้นคืออะไร แต่เจ้าตัวนั้นครับก็ยังไม่ได้ตอบกลับแต่อย่างใด อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ